เหตุการณ์บางบายนี่ ทุกคนจะเดินทาง เนาะ บังเอิญว่าคอนเสิร์ตล็อตเนี้ยมันไปยาว 7 8 9 10 11 ทุกคนยังสิฮอดขอนแก่น ทีนี้มันไปไกลเนาะ กระเป๋าเสือพงเสือผ้าการเดินทางเต็มแน่นรถ บ่พอนั่งพี่น้อง รถตู้3คันบ่พอกันขี่พอกันนั่งอยู่แต่ว่าเสื้อผ้ามันเอาไปบ่ได้ ก็เลยเด <coughs> ยับใหญ่โยกง่าย ก็เลยเดเอารถคันหลังคา คันที่ผมใส่ประจำนั่นแหละ ให้น้องก้องกับน้องสกายครับเพื่อขนสัมภาระเสื้อผงเสื้อผ้าหนาแพร่ต่างๆ นะครับ <coughs> ขึ้นรถคันนั้น ไปทั่วคอนเสิร์ตเย้นะครับ บอสก็เลยบอกว่า คอยคิดแล้วว่า จังไดกะสร้าง พี่หนุ่มรถบัสต้องเข้า <laughs> นะครับเพราะว่าปีหน้ายังไม่ถึงปีหน้าหรอก ประมาณตุลาคมวงใหญ่เปิดนะครับเราเปิดฤดูกาลใหม่วงใหญ่เนี่ย ยังไงก็ต้องได้ใช้รถมินิบัส คืออย่างบอสเราโพสต์นั่นแหละ รถมินิบัสอาจจะเข้าเร็วๆนี้บอสอาจจะจัดให้ทุกคนได้นั่งสบาย เพราะว่าถ้ารถมินิบัสอย่างน้อยๆเนี่ย ใช้หนึ่งคันแต่ไปกันได้หมดเพราะว่ามันคันใหญ่แล้วการใส่สัมภาระต่างๆมันใส่ง่าย เสื้อบรถมินิบัสนุ่มและปลอดภัยกว่ารถตู้อีกผมบอกให้เลย รถมินิบัสนุ่มนะครับ ช่วงล่างมันเป็นเขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นอยู่แล้ว นั่งสบายนุ่มสบายขับสบายมาก นะครับที่บอสเราโพสต์ว่าอาจจะรถบัสมินิบัสเข้าเร็วๆนี้นั่นแหละ เนาะ <laughs> ไอ้งานครับเพิ่นเอารถอันขั้นนั้นไป รถคันมีหลังคาเพราะว่า มันที่แดกน้องว่าน้องเสียวขั้นสี่ประตูขั้นฟอร์ดไปสีดำน่ะ ทีนี้บอสก็บอกว่าถ้าฝนตกกระเป๋ามันจะเปียกไหมความเสียหายจะเกิดขึ้นหรือไม่เพิ่นเลยวางซี่ นะครับ เพิ่นก็เลยว่างั้นเอารถคันที่พี่หนุ่มขับไปดีกว่าไหมยังฝนตกฝนลงมันกะสิสบาย นะ ก็มันจะง่ายกว่า ก็เลยสิอาจจะมีรถมินิบัสเร็วๆนี้แหละบอสได้ว่าอย่างนี้เกินไว้ แต่ถ้าเป็นมินิบัสผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่าหนึ่งคันไปด้วยกันเยอะๆมันมีความสุขเลยครับพี่น้อง หนึ่งคันไปด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยโอเค ย่างหน่อยๆกับปลอดภัยอย่างสินะแล้วรถมินิบัสมันนุ่มนะบอกให้เลยว่านั่งสบายนอนสบาย บอกให้เลย เนาะก็คงจะเร็วๆนี้บอสก็บอกว่าอย่างนั้น ปัจที่นี่นะครับเรื่องต่อไปเนาะ ภายใน เร็วๆนี้นะครับผมว่า เลื่อยกลางพฤษภาไปทุกคนน่าสิได้เห็นรูปแบบเวทีใหม่ นะรูปแบบเวทีใหม่ รับรองแล้วว่าปีนี้บอสทำจัดเต็มแน่ระบบเวทีไฟแสงสีเสียงละสร้าง จัดเต็มแน่นอน บอกให้เลย รถนี่เสียเขาก็ต้องเตรียมพร้อมให้ มันขี่กันยังไงสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่ขอโทษเด้อที่นุ่มเขาได้อ่านย่านมันขาดตอน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ <laughs> ผู้นำที่ดีใช่ครับบอสเราเป็นผู้นำที่ดีหนึ่งเราเป็นห่วงลูกน้อง สองเรา ค่อนข้างที่จะ อะไรก็ตามที่น้องๆรายงานขึ้นมา ลูกทีมรายงานขึ้นมาแกจะเอาเข้าที่ประชุมปุ๊บแล้วแกก็สิถามเสนอว่าทุกคนเห็นดีเห็นงามบอโอเคบอสินะ อะไรอย่างนี้ นะครับแล้วก็สิถาม จริงๆแกไม่ถามใครก็ได้นะเพราะแกเป็นผู้บริหารคนเดียวอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าเราก็ให้เกียรติทุกคน นะครับให้เกียรติทุกคนว่า ถามความคิดเห็นว่าทุกคนเห็นดีเห็นชอบบอทุกคนโอเคบอสินะ นะครับ <laughs> ตัดผมใหม่หน้าเด็กลงลูกออมสิน น้อยจำได้บ่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะ ช่วยสนับสนุนโอเคขอบคุณครับพี่คุณชาย เนาะ พี่ๆนะบอยผมตัดผมก็ว่าผมสิหาเวลาตัดอยู่เพราะว่าอย่างผมกับคนหวยกันมันปักหูนะผมยาวมือกองคนใหม่เลิศค่ะน้องหนุ่มโอเค <laughs> สวัสดีค่ะผู้นำผมเก่งมากใช่ครับผู้นำผมดีเลิศประเสริฐศรีอันนี้ค่อยกล้าย่อง อ้อ จริงๆมันจะมีคนบอกว่าเราทำงานเนี่ยเฮ้ยมึง เรียกแข้งเรียกขาเจ้านายแต่ว่าบ่เป็นทางเฮาเว้าดอกมันก็มี บุคคลภายนอกนั่นแหละพูดเนาะผมก็เลยว่า ผมก็เลยเคยโพสต์จำได้บ่ว่าผมโพสต์บอกว่าถ้าเจ้านายฉันดีเลิศประเสริฐศรีแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ว่าจำเป็นต้องเรียกแข้งเรียกขาเขาเรียกว่าด่าคุณเขาบอกคำนี้อีหลีผมก็เขียนอย่างนั้นจริงๆ ถ้าดีอย่างบอสบิ๊กนะคอยบอกเลยว่าโอ้ยไปเรียกสแต็กยังภาษาแข้งขามันธรรมดาไป ใช่ไหม นะครับ คุณมีเจ้านายดีมันก็ดีสุดยอดอยู่แล้วนี่ ผมบอกอย่างนึงว่าคำว่าเลียแข้งเลียขา เมื่อก่อนเนี่ยคุณใช้นิยามคำนั้นได้เนาะผมบอกให้อย่างหนึ่งว่าซุมือนี่ คนเขาคิดว่าเจ้าสีเลียแข้งเลียขาเจ้านายบอกมึงฝันเอาลวดเขาดูที่ผลงานเขาไม่ได้ดูการที่การคุณจะไปประจบประแจงเจ้านายถูกไหม แต่ว่าคนที่เขียนแบบเนี้ย ก็ปล่อยเขาเขียนไปสิหมายถึงว่าเขาอาคติไงก็ปล่อยเขาเขียนไปเราไม่ได้สนใจแต่ว่าดีแต่ว่า FC เฮาบ่มีไผเขียนจังซี่หรอก แต่ว่าผมจะไม่พูดลึกนะเดี๋ยวสิกระจายไปทีบ นะครับก็ปล่อยเขาพูดไปก็ปล่อยเขานี่ไป เออ ไปบอกเลยว่า เจ้านายดีปะนี่รักษาไว้ตัวมันดีมันบ่ล่ะเออ สวัสดีน้องสกายนะครับขับรถไปหยังมาเขามาเบิ่งหยังให้บักกล้องบ่ครับหรือสกายครับเองนี่หรือกล้องว่าอยู่ครับเอง สวัสดีคุณหนุ่มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เขามาเบิ่งให้หยังบ่ขับรถขับเรือบ่หรือว่าให้ไอ้กล้องครับสกาย เด็กชายวุฒิเชษฐ์ เออ ขับรถไปหุ่นว่าหุ่นว่าอย่างนี้เฮ้ยสกายนี่เอ๊ <laughs> เออเนาะตัดผมแล้วแบบนี้ดูดี <laughs> ขอบคุณครับ ยังขายแคบหมูอยู่ประจ้าขายคือเก่า นี่แหละเพราะผมฮอดแล้วครับประสันฮะ อย่าว่าถอกไก่อย่าว่าฮอดบุรีรัมย์ บินโนติ จริงปะเนี่ยสกายถึงแล้วเหรอจริงๆเหรอ เว ไม่คือผมน่ะขายคือเก่าเหรอครับพี่น้องที่จะมาย่ามผมโพส หรืออีกอย่างเนี่ยผมก็สิบ่ได้บอกเรื่องตรงๆว่าเออขายเด้อขายเด้อผมเข้าใจว่าพี่ๆหลายคนน่ะ อยากจะซื้อตอนที่ผมไลฟ์ขายเนาะเพราะว่าหนึ่งเพิ่นก็ว่า ไอ อยากมีความมั่นใจเพิ่นว่าจังซี่ เออเพิ่นบอกว่าอยากมีความมั่นใจในการซื้อเพิ่นว่า เออเพิ่นก็เลยว่า งั้นรอพี่หนุ่มไลฟ์ถึงจะกล้าซื้อเพิ่นว่าจังซี่โดยมากท่าน อยู่บ้านยังนี่
ฮอดแล้ว
เอ็มยูบ่นี่
เออ
เนี่ยไปเบิ่งแม่ไปเปิดคอมไปเร็ว
อันนี้เปิดโทรศัพท์
เออโอเคอ่ะรอเลย พี่น้องเอาจังซี่ ผมก็เห็นอยู่ดอกว่าพี่ๆหลายคนเพิ่นก็ถามนั่นแหละ เออถามเข้ามาเยอะแล้วก็ คือหลายคนถามเลยว่าพี่หนุ่มยังขายแคบหมูบ่พี่หนุ่มยังขายแคบหมูบ่ ขายคือเก่าครับพี่น้องเพียงแต่ว่า ด้วยพิษเศรษฐกิจแบบนี้ถามว่ามันจะขายดีเลือดเหมือนเดิมไหมซุปว่ามือหนึ่งผมได้100 ออเดอร์ ทุกวันเนี้ยมันจะได้อยู่ประมาณ60 ถึง 70มันจะลดลงมาประมาณ 30% ซึ่งหยังหูบอหนึ่ง ด้วยราคามันจะแพงขึ้นแต่ว่าเฮาเองกับปั๊บว่าได้เพราะว่าเคยขายราคานี้จะไปเด้งสูงมากก็ไม่ได้คนจะซื้อยาก เออ สอง ใช่ค่ะคุณหนุ่มเคยโดนอ๋อโอเคนั่นแหละหลายคนบ่กล้าซื้อตอนที่โพสเพราะว่าอย่าง โดนหลอกกันในระยะหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก <coughs> เนาะเขาต้องเบิ่งที่เลขบัญชีให้ดี นะครับแต่ที่นี่ หลายคนก็ถามแต่ว่าถ้าไลฟ์เมื่อไหร่ฉันจะกล้าซื้อไลฟ์เมื่อไหร่ฉันจะซื้อว่าสั้น เพียงแต่ว่าผมน่ะไม่มีเวลาที่จะไลฟ์นั่งขายจริงๆหรอกเพราะว่าหนึ่ง งานซอยของบอสมันเยอะหนึ่งไหนสีแดนสื่อของไหนสีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันหลาย นะครับดูแลช่วยกันนะครับอันไหนบอสเรามอบหมายงานมาให้นี่ผมก็จะเฮ็ดให้มันแล้ว น้องโกกีกับบอสมอบหมายมาซึ่งอย่าอยู่ในฟินคลับจังสิ ติดตั้งเนี่ยนี่ต้องทำให้เสร็จให้เสร็จให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้อง เอางานตรงนี้ให้เสร็จก่อน สวัสดีนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีน้องสาวนะครับ อุดรร้อนไหม <laughs> ออกจากโรงพยาบาลแล้วไปนี่ นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าก็ยังมีคือเก่าครับพี่น้องผมพยายามโพสว่า ออมสินขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากฝึกให้ลูกเป็นแม่ค้าตะหน่อยกับส่วนหนึ่ง <coughs> นะครับ ถ้าพี่น้องอยากอุดหนุนน่ะพี่น้องก็สั่งได้แม้กระทั่งในทางใน TikTok กับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อก็ขายเช่นเดิมของบอสก็ขายเช่นเดิมเพียงแต่ว่าเขาบ่ได้มีเวลามาโฟกัสว่าต้องจังซี่จังซี่ เนาะมันเป็นเรื่องอย่างจริงๆขอบคุณค่ะนะครับ อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าหลายคนถามว่ารอซื้อ ROG สวัสดีค่ะ พากันลุกไปกินแล้วบอกก๋วยเตี๋ยวนั่น <laughs> พายุเข้าอุดรโอ้ฝนตกหนักโอเคดูแลสุขภาพเด้อ นะครับที่นี่อยากได้แคบหมู <laughs> โอเคโอเค ที่นี่นะครับหลายคนก็สิรอดแต่ว่าไล่ปุ๊บละสิให้จัดโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นสินะ คือมันจัดได้ผมกราบขอโทษตรงนี้ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาไล่ ก็ FC ก็หายไปเยอะอยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่มีโอกาสได้พูดถึงที่ชัดเจนกับแคบหมูเนาะแต่ว่าบอกเลยว่า ยังขายเหมือนเดิม นะครับเพียงแต่ว่าหนึ่ง นะครับ คือหนึ่งเลย กระปุกมันสั่งยากครับพี่น้อง สองต้นทุนหมูเพิ่มสูงเพราะตอนนี้ราคาหมูมันแพงจริงๆ